วันนี้เฟิร์นอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ หมู่บ้านเขวาสินรินทร์เป็นหมู่บ้านที่มีความโดดเด่นเรื่องเครื่องเงินมากๆเลยนะคะ และยังมีประวัติความเป็นมา และมีการสืบต่อกันเป็นรุ่นสู่รุ่นเลยค่ะ วันนี้เฟิร์นตั้งใจว่าจะมาทำสร้อยให้ได้หนึ่งเส้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเฟิร์นจะทำได้หรือเปล่า ติดตามชมกันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เฟิร์นอยู่กับคุณลุงป่วนค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านลุงป่วนเครื่องเงินเขวาสินรินทร์สวัสดีค่ะ คุณลุงป่วนคะ อยากจะให้คุณลุงป่วนช่วยเล่าที่มาของชื่อเครื่องเงินเขวาสินรินทร์หน่อยได้ไหมคะว่ามีที่มายังไงคะ
เครื่องเงิน มันมันมันมา ตอนไหนก็ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเครื่องเงินทวดก็บอกว่า มันมาตั้งแต่นู้น สมัยแต่ทวดเป็นเด็ก
ชื่อเขวาสินรินทร์เนี่ยมาได้ยังไงคะ
ที่ขวาวสินรินทร์ก็คือ ตอนนั้น มีต้นขวาวอยู่ต้นใหญ่อยู่
อืมเขวาคือชื่อต้นไม้ใช่ไหมคะ
นะ คือต้นไม้อยู่ที่
ค่ะ
ติดกับ หวยกับในแม่น้ำ บ่อ
อืม
ติดกับน้ำบ่อใหญ่เลย
ค่ะแล้วสินรินทร์คืออะไรคะ
สินรินทร์คือเขาก็ตามคนโบราณเขาว่านั้นเนาะ
ค่ะ
คือเขาสินรินทร์คือ ความดีของวันบ้านขวาว
อืม
ความดีก็ตบท้ายว่าสินรินทร์
ค่ะ
พอ พอกำนัน ชื่อในดินสุกติกลับ ดุง ตอนนั้นโจรขโมยเยอะเลยโด่งดังมาก
ค่ะ
ก็เลยโดน นายดินสุติกลับเนี่ยปรับ
อืม
ปรับจนอยู่ จนอยู่ทุกวันนี้แหละ
ค่ะกำนันก็ชื่อว่ากำนันสินรินทร์ด้วยใช่ไหมคะ
กับกับกับทัดทาย
ก็เลย ชื่อเขวาสินรินทร์ก็คือชื่อต้นเขวาที่เป็นชื่อต้นไม้แล้วก็สินรินทร์
ท่าน กับ กับ สินรินทร์ก็คือคือ ท่าน นายดินสุติกลับนี่คือได้ทำความดีเรื่องจากโจรขโมยนี่แหละ
อืม ค่ะ
ตบท้ายว่าสินนรินทร์
อืมก็เลยรวมกันเป็นชื่อเข่วาสินรินทร์
ทานขุนสินนรินทร์สุติกลับ
อืม อยากให้คุณลุงช่วยเล่าถึงที่มาของร้านลุงป่วนเครื่องเงินหน่อยค่ะว่าเป็นมายังไงคะทำมากี่ปีแล้วคะ
นี่ก็ผมก็ยังจำไม่ได้ว่ากี่ปีคือ ทางร้านเนี่ยผม แต่ก่อนผมเคยทำทองขายเนาะมันขายขายไปขายมาก็โอ้
ค่ะ
กำไรก็จะ หดลงหดลง
อืม
ก็เลยไม่รู้จะทำอะไร ก็เลย นอนคิดนั่งคิดว่าจะ เอาแบบใหม่
ค่ะ
ซื้อเงินเงินตอนนั้นบาทละสามสิบบาทละยี่สิบ เลยมาทำไอ้พวกนี้ลองทำดู
คุณลุงเป็นคนแรกที่ทำเลยหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นมรดกตกทอดมา
เป็นมรดกตกทอดมาแต่เพื่อดีไซน์ ที่เครื่องเงินนี่คือมรดกตกทอดแต่ดีไซน์นี่ผมดีไซน์เองลวดลายลวดลายเอง ทำเป็นเข็มขัดเริ่มแรกเลยนะ ทำเป็นเข็มขัดสร้อยอย่างนี้ยังไม่ทำนะ
อืมค่ะ
ตีแต่ประคำอย่างเดียวก็ใส่แต่ข้อมือ ใส่อย่างนี้
อะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยคะที่ทำให้เครื่องเงินที่เขวาสินรินทร์เนี่ยไม่เหมือนเครื่องเงินที่อื่น
คือคือเอกลักษณ์ของ ที่นี่ก็คือลวดลาย
ค่ะ
คือลวดลวดลายที่อื่นเขาทำไม่ได้ไม่มี
อืมมีลวดลายอะไรบ้างคะที่โดดเด่นเลย
มีมีดอกลำหอกมีดอกปลึดดอกบัวดอกตังโอ รังหอกทึบ มี รังผึ้งอะไรมีมันมีหลายอย่างจนถึงสิบสามลายอ่ะ
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้ผมเพิ่มไปเรื่อยๆปีละสองปีละสามจนถึงยี่สิบสี่ลาย
อืมแล้วแต่ละลายนี่มีความหมายยังไงคุณลุงพอจะ
คือแต่ละลายนี่ผมไม่ได้ไปเดินไปเห็นนี่มานะผมไปเดินไปเห็นเขาขุดได้มาจากของโบราณมาก็เลยผมก็ไปขอซื้อเขาเขาก็ไม่ให้
เล่าได้ไหม อืม อืม
แต่ผมไม่เคยถือปากกาถืออะไรหรอก เอาความจำเป็นเป็นหลัก
อืม แล้วคุณลุงมีความรักความผูกพันอะไรกับเครื่องเงินคะ
เรื่องความรักนี่ มากเลยเนี่ย
ค่ะ
เรื่องความรักนี่มากจน จนสุดหัวใจเลยแหละ ฝีมือที่เราตั้งใจทำมามันติดอยู่ในสมองเลย ดีใจที่ ลูกหลานที่ได้มาเรียน ที่มาเรียนก็มันก็หลายคนอยู่เลย
ค่ะ
บางคนก็เรียนได้ซื้อ ก็เรียกว่าไม่ไม่รวยเท่าไหร่หรอกพอแต่ พอแต่อยู่ได้
อืมไม่รวยแต่ว่าอยากจะส่งต่อความรู้ให้กับคนรุ่นหลังที่นี่นี่มีสมาชิกเยอะไหมคะที่เข้ามาทำเครื่องเงิน
พอ มาชิกอีกผมก็ยังจำไม่ได้ตอนนั้นตอนที่ผมเป็น เป็นประธานตอนนั้นมีมีแค่สิบคนเองตอนนี้ก็เพิ่มมันรู้เท่าไหร่
อืม
มอบให้ลูกสาวเป็นคนดูแลเรื่องนี้
อืม
อยากจะฝากให้สอนลูกสอนหลานรุ่นหลังให้มัน ขึ้นขึ้นไปนะ
ค่ะ
ผมชอบอย่างนั้นเองผมผม นิสัยผมมันชอบให้ ให้ลูกหลานเรียนเยอะๆ
แล้วคุณลุงคิดว่าเครื่องเงินเนี่ยมีคุณค่าอะไรยังไงให้เด็กรุ่นหลัง สืบต่ออะคะ
เครื่องเงินเนี่ย ผมว่า ไม่ไม่ไม่หยุดได้แล้วมีคุณค่ามากไป
อืม
ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนกระทงแหละ นี่แหละอยากให้ลูกหลานตั้งใจเรียนตั้งใจ มันไม่ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นหรอกทำงานที่นี่ก็ได้เงินเหมือนกัน ผมเคยบอกนานแล้วบางคนก็เรียนจบก็ ไม่ไป ทำงานที่อื่นเลย
อืม
เราอยากได้เรียนที่นี่ดีกว่า เงินทองมันก็อยู่ใกล้ตัวเอง ใช่ไหม
ค่ะ
ผมคิดว่าอย่างนี้
และเดี๋ยวเฟิร์นจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าเครื่องเงินแต่ละชิ้นที่มีความละเอียดละออที่เฟิร์นได้สวมใส่อยู่นี้มีวิธีการกระบวนการทำยังไงเดี๋ยวไปตามดูกันค่ะ คุณลุงกำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะ
เชื่อมมันติดมีติดพวกไอ้แบนแบนอยู่ข้างบนเนี่ย
อืมคือต่างหูเหรอคะ
ครับก็ต้องไปทางอริยะเขาเรียกว่าอริยะตรงนี้
อืมแล้วคือใส่แป้นแล้วก็ติดหูเลยหรือว่าเดี๋ยวจะไปประกอบเป็นรูปทรงอื่นอีกคะ
ก็เอาในตัวนี้มาประกอบกันให้เป็นอันนี้
อ๋อคือสำเร็จแล้วก็จะได้เป็นทรงนี้
ครับเนี่ย
ทำยากไหมคะ
<laughs> บอกอะไรไว้ โอ้ก็ยาก เนี่ย
ที่คุณลุงกำลังเผาอยู่นี่คือเพื่ออะไรเหรอคะ
คือเรียกว่าดอกโจก
สีที่ได้ออกมาเป็นสีอะไรคะ
ที่ได้ออกมาก็สีขาวอย่างนี้แหละถ้าทำเสร็จเรียบร้อยไว้ก็ทำสีขาว
อ๋อ ทำไมตอนเผามันถึงเป็นสีดำคะ
เพราะ น้ำประสาน
อ๋อแล้วถ้าถ้ามันสำเร็จแล้วทำไมมันถึงเป็นสีขาวได้ต้องเอาไปทำอะไรต่อ
ไปแบบ ก็ ดูสารส้มไปก็มัน
อ๋อ
ขาวขึ้นเอง
อ๋อใส่สารส้มไป
รู้อยู่แล้วว่าเงินเงินกับสารส้มมันก็ถูกกันอยู่ดี
อืม
ใช่ไหมเงินสารส้มมันถูกกัน ไปไปเรือไปแช่นะมันออกขาวมาเลย อันนี้ก็เอาทำตัวทำสำเร็จไปก็เมื่ออย่างนี้เนี่ย
อืม
ถ้าเสร็จไป
ค่ะ
เสร็จอย่างนี้แล้วนะ
ค่ะ
เผาให้มันอุ่นๆเผาให้มันอุ่น ลงไปแช่กับนู่น
กับอะไรคะ
นู่น น้ำ น้ำล้างเงินนะ
น้ำล้างเงิน
ครับ
อืมค่ะ มันก็จะได้เป็นสีเป็นสี
สีสีขาวเลย
อืม
เนี่ยนี่นะนี่นี่คือเสร็จแล้วนี่
ชิ้นหนึ่งใช้เวลาทำกี่วันเหรอคะ
เอาที่ถ้าเส้นใหญ่อย่างนี้หลายวันอยู่
ขายราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ประมาณอยู่ ดอกละประมาณสองพันกว่าบาท
อืม
นี่ดอกอันนี้ก็เรียกว่าดอก อันนี้ไข่แมงดา
ค่ะ
อันนี้ดอกตั้งอู
มีกี่ดอกอะคะทั้งหมด
อันนี้ทำเสร็จแล้วมันมันมีอยู่หลายหลายดอกอยู่เลยเหลือ มีเล็กมีใหญ่
อ๋อค่ะอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือ อันนี้ดอกดอกพริกอันนี้ดอกพริก เป็นตังหู
อืม
เป็นตังหูเป็นเป็น สร้อยคอสร้อยอย่างนี้ก็ได้
อ๋อสร้อยที่เฟิร์นใส่อยู่นี้ก็
ครับ
ทำมาจากอันนี้ใช่ไหม
ครับ นี่มันมีทำหลายอย่างอันนี้ทำเข็มขัดนั่นนี่ไว้ทำเข็มขัดนั่นนี่ มันมีหลายอย่างดูดิ
คือชิ้นส่วนแต่ละชิ้นก็รับมาจากคนละที่ใช่ไหมคะเพื่อเอามาประกอบกัน
ใช่คือผมสอน ออกไปจบเลย
อืม
ทุกอย่างให้ให้ทำขายได้เองเลย
อืม
ไม่ใช่ทำเหมือนบริษัทบริษัททำคนละอย่างใช่ไหม
อ๋อค่ะ
อันนี้ผมสอนหมดเลย
คือคุณลุงรับสอนด้วย
สอนสอนหมดเลย
อืมค่ะ
สอนให้ทำไอ้นี้สอนให้ทำไอ้นี้สอนทำไอ้นี้ถ้า ถ้าอยากอยากได้กี่อย่างก็ บอกมาเลย
อืมค่ะ
จบอันนั้นก็เรียกไปเลยก็ได้
ค่ะ
คือไม่บังคับ ผมไม่บังคับ
ค่ะ
จะเอาแค่เอ้ยอยากได้แค่ดอกนี้ไปทำมาหากินก็ไปเลย
พี่คะตอนนี้พี่กำลังจะทำอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นเลสข้อมือครับเลสใส่ข้อมือเป็นงานของลูกค้าเขาสั่งทำ
อืม อืมสั่งมาโดยเฉพาะเลยให้ทำอันนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ให้ทำอันนี้ครับให้ทำใส่พระองค์นี้
อ๋ออุปกรณ์การทำนี่มีอะไรบ้างคะเนี่ย
อุปกรณ์ขั้นแรกเลยต้องมีเบ้าหลอมทางนู้นก่อนแล้วนี่เป็นเม็ดเงินที่เป็น ตัวที่บริสุทธิ์
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็หลอมให้เป็นแท่ง ดึงเป็นเส้นลวดมาแล้วก็ มาม้วนเป็นกลมๆแล้วก็ตัดต่อกัน ตัวนี้เราจะใช้ไม้ใส่แล้วก็ตะไบมันเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยใช้เด็ก ตะไบตัวนี้จะเป็นตะไบ
ค่ะ
จะลงตะไบหยาบก่อนแล้วก็ใช้ตะไบละเอียดเล็กๆตัวนี้ แล้วตัวนี้จะเป็น ตัวครอบเนี่ย เราเรียกได้เป็นแผ่นแบบนี้ก่อนแล้วมาทำตัวนี้ใช้เลื่อย เลื่อยฉลุตัวนี้ ฉลุให้เป็นร่องตามตามรูปของขององค์พระ
ค่ะ
แล้วก็เอามาต่อกัน ตัวนี้เราต้องประยุกต์เครื่องมือเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ทันสมัยเหมือนเหมือนโรงงาน เรา
ประยุกต์ยังไงคะเนี่ย
อย่างพวกนี้พวกนี้เป็นไม้พวกนี้ทำโรงงานเขาไม่มีก็ต้องเขามีเครื่องดึงเลย มีเครื่องเจียเลยแต่เราต้องใช้มือ ใช้มือทั้งหมด
อืม ก็เลยต้องทำแป้นไม้ขึ้นมาเอง
ใช่ต้องต้องหาแป้นไม้ขึ้นมาเองใช้ตะปูตอกไว้ แล้วก็ตะไบเอา เวลาโรงงานเขาจะมีเครื่องรีดรีดเป็น เป็นเส้นมาเลย
อืม
ตอนนี้เราต้องทำเองทั้งหมด
ถือว่าเป็นงานฝีมือจริงๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย
คือ ใช่อันนี้ฝีมือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยต้องใช้มือทั้งหมด
อืม
ต้องดึงมาแล้วก็ มาม้วนเผาแล้วก็ให้มันเย็นก่อนแล้วม้วนกว่าจะได้แต่ละเส้นเนี่ยเนี่ยยากมากตัวนี้เพราะมันหนามาก มันเป็นถ้าถ้าสร้อยบางๆมันก็จะม้วนง่ายแต่ตัวนี้มันค่อนข้างจะยากเพราะว่ามันหนามาก ต้องเผาเสร็จให้มันร้อนให้มันแดงแล้วก็ปล่อยให้มันเย็น แล้วก็ม้วนนิดนึงก่อนแล้วมันเริ่มแข็งก็เผาอีก น่าจะประมาณสี่ห้าครั้งกว่าจะได้ขนาดนี้
ใช้ระยะเวลาในการทำกี่วันนะคะ
อันนี้ผมทำมาอาทิตย์กว่าแล้วทำรื้อทำรื้อเพราะว่ามันเป็น
อืม
มันเป็นงานที่เขาสั่งมาเราไม่รู้ว่าแบบไหน เราได้แบบมาโดยที่มันยังไม่เคยทำมาก่อนมันจะใหม่มันจะใหม่ตลอด
อืม
เราต้องคิดไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วย ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละว่าเรา บางทีเราคิดว่าจะทำอย่างนี้ แต่พอทำออกมาไม่สวยก็ต้องรื้อใหม่ต้องทำใหม่ จนกว่ามันจะจะลงตัวว่าโอเคได้ แต่ตัวนี้ ครอบตัวนี้นี่ตัวที่สามอ่ะนี่
แล้วตัวที่หนึ่งตัวที่สองล่ะคะ
หลอมหลอมทำไมแล้ว
อืมทำไมทำไมถึงทำใหม่คะ
ละลาย มันไม่ไม่ถูกใจ
อืม
คือมันไม่สวยอ่ะพอเวลาเราทำออกมาแล้วมัน มันไม่สวยก็เลยต้อง ช่างไว้อย่างนี้แหละถ้ามันไม่ไม่ถูกใจแล้วมันรู้สึกไม่ดี
ค่ะเป็นงานที่ทำจากใจจริงๆเพื่อ
<laughs> ต้องทำใหม่ ใช่
ผู้รักใช่ไหมคะ
ก็อยากให้อยากให้ลูกค้าเขาได้ได้ของที่มันสวยแล้วก็ดีแล้วก็ถูกใจด้วย
อื
ให้เขา
ม
อย่างอย่างลูกค้าบางคนอาจจะเอ้ยสวยแล้วแต่เราเป็นช่างเราเอ้ย ถ้าเป็นเราเราคงไม่เอาเงี้ยมันติดใจอยู่เลย เอาให้มันเอาให้มันเคลียร์เงี้ยให้มัน ให้ใจเรามันรู้สึกดีอะ